สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าหนูมาทักทายเนาะค่ะเนาะเป็นจั่งใดเนาะสบายดีกันทุกคนบ่เนาะค่ะ เป็นห่วงเด้อค่ะเด้อเป็นห่วงทุกๆคนมื้อนี้ป้าหนูเฮ็ดอ่าน้ำเสาวรสแบบง่ายๆกินค่ะ อยากให้พี่น้องเฮ็ดกินคือกันค่ะบ้านเฮาเสาวรสบ่อึดบ่อยากเนาะค่ะเนาะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มหาศาลบ่เว้าหลายมื้อนี้ปะไปเฮ็ดกันเถอะค่ะ
เสาวรสหรือกระทกโลกถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาเนาะค่ะ มีคุณสมบัติทางการแพทย์จากเว็บไซต์พบแพทย์ ดอท คอม เพิ่นว่ารักษาโรคได้มหาศาลค่ะ หลายอย่างมากๆนะคะ เช่นโรคนอนบ่หลับ โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ที่เกี่ยวข้องกับความกระวนกระวายกังวลใจ หรือว่าบรรเทาอาการติดสารเสพติด รักษาโรคลมชัก โรคฮิสทีเรีย โรคหอบหืด โรคสมาธิสั้น อาการวัยทอง อาการใจสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือว่าโรคความดันโลหิตสูง หรือบรรเทาอาการปวด ใช้ทาผิวหนังเพื่อรักษาโรคริดสีดวงทวาร ผิวหนังไหม้เกรียมจากแดด บรรเทาอาการปวดบวมจากการอักเสบนี่ค่ะ แพทย์พบแพทย์ ดอท คอม เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ ก็แสดงว่ากระทกโลกนี่มีประโยชน์มหาศาล บ้านเฮาป้าหนูเห็นทุกสวนเนาะค่ะ ต้นกระทกโลกมันสิขึ้นกับต้นไม้ใหญ่ๆเป็นเครือเนาะค่ะหล่นเต็มบ้านเฮาก็บ่ค่อยได้กินกันเนาะค่ะ ป้าหนูก็อยากให้เก็บมาเฮ็ดน้ำปั่นกินเพื่อรักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะเฮ็ดง่ายๆผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ ตามสไตล์มักแบบใดก็เฮ็ดใส่เกลือนิดหน่อยก็ได้ ใส่น้ำตาลก็ได้ หรือต้มน้ำเชื่อม เอาน้ำเชื่อมใส่ก็หอมดีค่ะ หรือใส่น้ำผึ้งเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ เบิ่งคลิปป้าหนูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้ป้าหนูเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง อายุยืน แล้วก็โชคดีตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ